จังหวัดชลบุรีตนอยู่ในประเทศไทยตนอยู่ในหมู่บ้านตนอยู่ในพงไพรป่าไม้อยู่ตามเรือนชานและไร่นาทุกแห่งหนตนที่สถิตอยู่ภาคพื้นปฐพีอันมีพระแม่ธรณีเป็นเขาตนที่อยู่ในแม่น้ำและฝั่งมหาสมุทรขออัญเชิญทั้งพญาเวสสุวรรณผู้เป็นราชาของยักษ์คนธรรพ์และพญานาคทั้งอยู่ไกลและอยู่ใกล้จงมาประชุมกันณโฉนดที่ดิน หน้าสำรวจหนึ่งแปดสามหนึ่งศูนย์เลขที่ โฉนดที่ดินสามศูนย์เก้าหกหนึ่ง ตำบลหนองปรืออำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีโดยบริษัทเจนจิตจำกัดนางสาววิพัชรีเจนจิตนายวิชัดมอเออร์เป็นผู้จัดเครื่องบวงสรวงเซ่นไหว้ในวันอังคารที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันธงชัยวันแห่งชัยชนะและโชคลาภ Win Winner Day Lucky Day ประกอบด้วย เทวี